หลังจากปราชัยต่อสหภาพโซเวียตที่สมรภูมิรบสตาลินกราดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1943 กองทัพนาซีเยอรมันและฝ่ายอักษะได้สูญเสียกำลังพลไปกว่า 860,000 คน ในขณะที่ความสูญเสียของฝ่ายสหภาพโซเวียตมีมากถึง 1,200,000 คน แม้การพ่ายแพ้ครั้งนั้นจะนำมาซึ่งความอับอายของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้ซึ่งรับรู้ได้ถึงสถานการณ์ที่เริ่มเลวร้ายลงของฝ่ายนาซีเยอรมัน เขาเริ่มมีความวิตกกังวลจึงได้สั่งการให้โหมการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในแง่บวกแก่ประชาชนชาวเยอรมันเพื่อปกปิดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากผลงานของตัวเอง Q-VOB คลิปนี้ครับจะขอพาทุกคนเดินทางกลับเข้าสู่สมรภูมิรบอีกครั้งในมหาสงครามที่ได้ชื่อว่าเป็นสงครามที่สู้รบดุเดือดรุนแรงที่สุดและกินอาณาเขตความเสียหายไปทั่วโลกท่ามกลางห่ากระสุนดงระเบิดและม่านหมอกแห่งความตายกองทัพของทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากการรบครั้งสำคัญขึ้นอีกครั้งเมื่อกองทัพยานเกราะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลกได้เผชิญหน้ากันที่สมรภูมิเคิร์สก์ในปี 1943 และการต่อสู้สุดดุเดือดในวันดีเดย์ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรได้เปิดปฏิบัติการยกพลขึ้นบกเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 นำไปสู่การปลดแอกประเทศฝรั่งเศสจากการยึดครองของเยอรมนีและมีส่วนสำคัญต่อชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในมหาสงครามครั้งนี้ ว่าแล้วเราก็ไปรับชมและรับฟังกันเลยครับกับ Q-VOB สงครามรถถังและปฏิบัติการยกพลขึ้นบกสงครามโลกครั้งที่ 2สมรภูมิรบที่เคิร์สก์ปี 1943 หลังความพ่ายแพ้ที่สตาลินกราดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1943 กระทรวงโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายนาซีเยอรมันได้เริ่มต้นทำงานหนักอีกครั้งเพื่อไม่ให้ขวัญและกำลังใจของประชาชนชาวเยอรมันและกองทัพนาซีต้องสั่นคลอน มีการจงใจให้ข่าวสารที่ทำให้เชื่อว่าสิ่งผิดพลาดใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นผลงานของผู้นำอดอล์ฟ ฮิตเลอร์หากแต่เป็นผลงานของผู้ทรยศในกองทัพหรือไม่ก็เกิดจากสภาพดินฟ้าอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย รัฐบาลได้ขอให้ประชาชนทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับสงครามใหญ่เต็มรูปแบบที่กำลังจะมาถึง เดือนมีนาคมปี 1943 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์มีแผนโจมตีกองกำลังขนาดใหญ่ของกองทัพแดงกว่า 1 ล้านนายที่รวมตัวกันอยู่ที่เมืองเคิร์สก์เมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหภาพโซเวียต นายพลเอริช ฟอน มันสไตน์คือผู้ที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เลือกให้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการรบด้วยกลยุทธ์บลิตซ์คลีกที่มีแผนการพุ่งเป้าโจมตีด้วยความรวดเร็วและรุนแรง ปฏิบัติการครั้งนี้จึงถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเกียรติยศศักดิ์ศรีและความเชื่อมั่นต่อผู้นำนาซีที่กำลังถดถอยลงในสายตาของบรรดาผู้นำทหารในกองทัพ ในเดือนเมษายนปี 1943 ฝ่ายนาซีเยอรมันได้เปิดปฏิบัติการซิตาเดลโดยมีแผนจะโอบล้อมและโจมตีทางทิศเหนือจากเมืองโอเรียลและทางทิศใต้จากเมืองคาคอฟ กองพลที่ 9 ที่นำโดยนายพลวอลเตอร์โมเดลเป็นแนวรบที่บุกจากทางทิศเหนือเพื่อมุ่งสู่ฐานทัพโซเวียตในเมืองเคิร์สก ในขณะที่กองพลที่ 4 ถูกบัญชาการโดยนายพลเฮอร์แมนโฮตเปิดแนวรบจากทางทิศใต้มุ่งสู่ใจกลางของเมืองเคิร์ส รถถังแพนเทอร์และรถถังไทเกอร์วันสุดยอดยานเกราะรุ่นใหม่ล่าสุดที่เคลื่อนที่เร็วแข็งแกร่งและทรงพลังมากที่สุดของเยอรมนีได้ถูกเร่งทำการผลิตเพื่อให้ทันใช้เป็นอาวุธหลักในการโจมตีครั้งสำคัญนี้ จนกระทั่งเข้าสู่เดือนพฤษภาคมปี 1943 ขณะกองกำลังฝ่ายเยอรมันที่ถูกเตรียมพร้อมอยู่บริเวณรอบๆเมืองเคิร์สกเพื่อรอคำสั่งโจมตี ก็ปรากฏเครื่องบินของกองทัพอากาศโซเวียตบุกเข้าโจมตีต่อกองกำลังฝ่ายเยอรมันแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ฝูงบินลุฟวัฟเฟอร์ที่กำลังจอดนิ่งอยู่ตรงลานบินถูกทำลายไปกว่า 500 ลำ ข่าวร้ายนี้ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับอดอล์ฟฮิตเลอร์เป็นอย่างมากรวมไปถึงมีรายงานว่ารถถังรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยถูกทดสอบในสนามจริงพบข้อบกพร่องและขาดการฝึกซ้อมของพลขับรถถังกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผู้นำนาซีต้องสั่งให้ชะลอการบุกและเลื่อนวันออกไปเรื่อยๆหลายคนเชื่อว่าความพ่ายแพ้ในการรบหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาส่งผลให้อดอล์ฟฮิตเลอร์เกิดความลังเลในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆเพราะกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดซ้ำรอยขึ้นมาอีกทำให้กองทัพนาซีเยอรมันต้องปักหลักรอคอยคำสั่งโจมตีจนเวลาล่วงเลยมาถึง 6 สัปดาห์ และในเช้าตรู่ของวันที่ 5 กรกฎาคมปี 1943 เสียงระเบิดดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหวหากกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายโซเวียตนับพันก็ได้ถาโถมเข้าใส่กองทัพฝ่ายเยอรมันอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อต้องกลายเป็นฝ่ายตั้งรับฝ่ายเยอรมันก็ต้องออกปฏิบัติการตอบโต้ในทันทีด้วยการระดมยิงปืนใหญ่โจมตีที่หนักหน่วงและรุนแรงกว่า การสู้รบในวันแรกกองทัพภาคพื้นดินของฝ่ายนาซีเยอรมันได้รับการสนับสนุนจากฝูงบินทิ้งระเบิดลุฟวัฟเฟอร์และหน่วยปืนใหญ่ระดมยิงความดุดันในการโจมตีของกลยุทธ์บลิสคลีกทำให้กองทัพนาซีทางทิศเหนือและทางทิศใต้สามารถกำความได้เปรียบต่อฝ่ายโซเวียตได้ในช่วงแรก แต่ในท้ายที่สุดกองทัพยานเกราะที่ทรงพลานุภาพของฝ่ายนาซีก็ต้องพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่จากทุ่นระเบิดนับแสนลูกกับดักลวดหนามรวมไปถึงสนามเพลาะที่ฝ่ายโซเวียตได้ขุดขวางเอาไว้ทำให้กองทัพรถถังของฝ่ายเยอรมันต้องหยุดชะงักลง แนวป้องกันของกองทัพแดงได้สร้างปัญหาใหญ่ให้กับแนวรบของฝ่ายเยอรมันจนทำให้นายพลผู้นำทัพของอดอล์ฟฮิตเลอร์สงสัยว่าฝ่ายโซเวียตรู้ล่วงหน้าถึงการบุกอย่างเร่งด่วนนี้ได้อย่างไรกัน จอห์นแคนครอสหนึ่งในทีมนักถอดรหัสและเจ้าหน้าที่ข่าวกรองอังกฤษที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในทีมแคมบริดจ์ไฟว์ผู้ขายชาติสายลับที่แอบทำงานให้กับสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2โดยกลุ่มแคมบริดจ์ไฟว์มีเป้าหมายที่จะช่วยสหภาพโซเวียตต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์ จอห์นแคนคอสได้แอบขโมยเอาเอกสารลับจากสำนักงานต่างประเทศของอังกฤษที่ถอดรหัสได้จากฝ่ายนาซีเยอรมัน ซึ่งเป็นข้อมูลลับสุดยอดที่เชื่อมโยงถึงแผนการบุกในปฏิบัติการซิตาเดล และเขาได้มอบข้อมูลลับนี้ให้กับฝ่ายโซเวียตในช่วง 3 เดือนก่อนปฏิบัติการของฝ่ายเยอรมันจะเริ่มขึ้น ทำให้ฝ่ายสหภาพโซเวียตสามารถระบุตำแหน่งการเคลื่อนทัพครั้งสำคัญของกองทัพเยอรมันที่เตรียมพร้อมอยู่รอบๆเมืองเคิร์สก์ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำล่วงหน้านับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมา และนี่คือสาเหตุของความสูญเสียตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มรบของฝ่ายเยอรมันที่ได้สร้างความแปลกใจให้กับบรรดานายพลของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นอย่างมาก แต่ด้วยกำลังพลของฝ่ายนาซีทั้งหมดกว่า 800,000 นาย กองทัพรถถังยานเกราะที่มีมากถึง 3,000 คัน ฝูงบินลุฟท์วัฟเฟอร์กว่า 2,000 ลำ และกำลังพลขนาดมหึมา ก็สามารถนำพาให้ฝ่ายเยอรมันรุกคืบเข้าใกล้สู่เมืองเคิร์สก์ได้อย่างช้าๆในที่สุด วันที่ 6 กรกฎาคมปี 1943 กองทัพที่ 9 ของนายพลวอลเตอร์โมเดลได้เผชิญหน้ากับกองทัพแดงที่สถานีรถไฟโพนีรี อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายโซเวียตจะต้องป้องกันไว้ให้ได้ก่อนฝ่ายเยอรมันจะเคลื่อนทัพถึงใจกลางของเมืองเคิร์สก์ ทหารของทั้งสองฝ่ายถูกสั่งห้ามยอมจำนนโดยห้ามถูกจับตัวไปเป็นเชลยศึกของฝ่ายตรงข้ามโดยเด็ดขาดและให้เหลือกระสุนนัดสุดท้ายเอาไว้สำหรับตัวเอง และในท้ายที่สุดมันก็ได้กลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดนองเลือดที่สุดในแนวรบยุโรปด้านตะวันออก กองทัพยานเกราะอันทรงพลังที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์หมายมั่นปั้นมือให้เป็นกำลังหลักในการโจมตีกลับสร้างความผิดหวังให้กับบรรดาทหารในแนวหน้า เมื่อรถถังไทเกอร์วันและรถถังแพนเทอร์หลายคันถูกทำลายโดยทุ่นระเบิดของฝ่ายโซเวียตและถูกโจมตีจากปืนต้านรถถังของทหารราบที่ยิงมาจากทางด้านข้าง อาวุธร้ายแรงอีกชนิดหนึ่งที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ภูมิใจนำเสนอเป็นครั้งแรกในสมรภูมิรบที่เคิร์สก์ก็คือยานเกราะพิฆาตรถถังเฟอร์ดินานด์โดยตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ออกแบบเฟอร์ดินานด์พอร์เช่นักวิศวกรยานยนต์ชาวออสเตรียและเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์รถยนต์พอร์เช่อันโด่งดังในปัจจุบัน ยานเกราะพิฆาตรถถังเฟอร์ดินานด์ที่มีปืนใหญ่ต่อต้านขนาด 88 มิลลิเมตรสามารถจัดการเป้าหมายในระยะไกลได้ถึง 2,000 เมตรซึ่งถือเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดต่อกองทัพรถถังของฝ่ายโซเวียต แต่สิ่งที่น่าผิดหวังของรถถังเฟอร์ดินานด์ก็คือมันได้ถูกออกแบบให้เน้นการต่อสู้ในระยะไกลโดยไม่มีป้อมปืนซึ่งได้กลายมาเป็นจุดอ่อนอย่างร้ายแรงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูหรือทหารราบในระยะประชิด แม้จะมีการบุกโจมตีและโต้กลับไปมาอยู่หลายครั้งแต่ในที่สุดกองทัพนาซีก็ไม่สามารถรับมือกับการต่อต้านที่รุนแรงของฝ่ายโซเวียตได้ การต่อสู้ในสมรภูมิโพนีรีดำเนินมาถึงวันที่ 10 กรกฎาคมปี 1943 ซากศพของทหารทั้งสองฝ่ายหลายพันคนเกลื่อนกลาดบนท้องถนนและรางรถไฟ ฝ่ายเยอรมันสูญเสียรถถังไปถึง 200 คัน มีทหารบาดเจ็บและล้มตายมากถึง 10,000 คน ความสูญเสียอย่างหนักนี้ส่งผลให้กองทัพฝ่ายเหนือของเยอรมันต้องหยุดชะงักลงไปอย่างไม่มีกำหนด ความหวังเดียวในชัยชนะของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ตกมาอยู่ที่ปฏิบัติการของกองทัพฝ่ายใต้ที่นำโดยนายพลเฮอร์แมนซึ่งสามารถทำการรุกคืบได้ดีกว่าฝ่ายเหนือถึง2เท่า วันที่ 11 กรกฎาคม ปี 1943 ขณะที่กองพลที่ 4 ของนายพลเฮอร์แมนได้รุกคืบมาถึงเมืองโปรโฮรอฟกาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเคิร์สก์ไปเพียง 50 ไมล์ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับกองทัพยานเกราะที่ 5 ของฝ่ายโซเวียตที่บัญชาการโดยนายพลพาเวล รอสมิสตรอฟซึ่งเตรียมพร้อมเข้าปะทะทันทีเพื่อป้องกันพื้นที่ การปะทะของยานเกราะทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นขึ้นในเช้าตรู่ของวันที่ 12 กรกฎาคม สนามรบในโปรโฮรอฟกาเต็มไปด้วยม่านหมอกสีดำและฝุ่นควัน เสียงระเบิดดังสนั่นกึกก้องอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงกลายเป็นการสู้รบด้วยรถถังครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลก ด้วยรถถังที่ 34 อันเก่าแก่และล้าสมัยของสหภาพโซเวียตที่มีจำนวนเยอะกว่าถึง 2 เท่ากับยานเกราะไทเกอร์วันที่ล้ำสมัยและมีระยะการยิงที่ไกลกว่าถึง 3 เท่าของฝ่ายสหภาพโซเวียต ทำให้สัดส่วนการสูญเสียรถถังของฝ่ายโซเวียตอยู่ที่ 3 คันต่อการสูญเสียรถถังของฝ่ายเยอรมันเพียง 1 คันเท่านั้น สมรภูมิรบด้วยยานเกราะครั้งประวัติศาสตร์นี้แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมและทรงพลังของรถถังไทเกอร์วันที่ล้ำหน้ากว่าด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยของฝ่ายเยอรมัน แต่ทว่าชัยชนะอันสวยงามในยกแรกของรถถังไทเกอร์วันก็ต้องมีอันพังทลายลงเมื่อปรากฏกองทัพรถถังของฝ่ายโซเวียตชุดที่ 2 ชุดที่ 3 และชุดอื่นๆตามมาอีกไม่มีหยุดหย่อน กลายเป็นอุปสรรคขนาดใหญ่ที่กองทัพเยอรมันต้องคอยรับมือกับการปรากฏตัวของกองทัพรถถังฝ่ายโซเวียตจำนวนมหาศาลที่แม้จะพยายามบดขยี้ทำลายลงแค่ไหนก็เหมือนว่าจะไม่มีวันหมดลงไปเลยสักที สร้างความประหลาดใจให้กับฝ่ายเยอรมันเป็นอย่างมากว่าฝ่ายโซเวียตสามารถผลิตรถถังจำนวนมหาศาลเหล่านี้ได้อย่างไรกัน ย้อนกลับไปในปี 1941 รัฐบาลสหรัฐอเมริกาประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ภายหลังจากการถูกโจมตีที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ออกประกาศว่ายังจะไม่ส่งทหารเข้าร่วมรบในยุโรปแต่ยินดีที่จะมอบอาวุธทางการทหารจำนวนมากให้แก่สหภาพโซเวียตทั้งเรือรบเครื่องบินรถถังปืนใหญ่น้ำมันและเสบียงในลักษณะให้เช่ายืมโดยยินยอมให้มีการชำระเงินคืนในภายหลังที่สงครามได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ในระหว่างปี 1942 ถึงปี 1943 รถถังและอาวุธสงครามจากอเมริกาจำนวนมากถูกลำเลียงมาทางมหาสมุทรแอตแลนติกและขึ้นบกที่ทางตอนเหนือของสหภาพโซเวียต โรงงานผลิตอาวุธของโซเวียตกว่า 1,500 แห่งในเมืองทางตอนเหนือรวมถึงเขตไซบีเรียดินแดนที่ฝ่ายเยอรมันไม่สามารถเข้าถึงกลายเป็นแหล่งผลิตรถถังและอาวุธจำนวนมหาศาลเพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับปฏิบัติการตอบโต้การรุกรานของฝ่ายนาซีเยอรมัน การสู้รบที่สมรภูมิเมืองโปรโฮรอฟกาได้กลายเป็นจุดสิ้นสุดของแนวรบด้านตะวันออกของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุโรป เมื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ตัดสินใจยุติปฏิบัติการซิตาเดลและสั่งให้กองทัพเยอรมันถอยทัพกลับแม้จะได้รับการร้องขอให้สู้ต่อจากนายพลมันสไตน์ก็ตาม หลังการพ่ายแพ้ที่สมรภูมิเคิร์สก์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เข้าสู่ภาวะล้มละลายทางจิตใจ สุขภาพร่างกายของเขาอ่อนแอลงในทันที อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เข้ารับการรักษาอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ประจำตัว และเขาต้องกินยามากถึง 28 ชนิดต่อวัน จนเข้าสู่สภาวะเสพติดยาในที่สุด นายทหารระดับสูงหลายคนสงสัยในภาวะความเป็นผู้นำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ จนมีการตั้งกลุ่มอย่างลับๆ เพื่อเป้าหมายในการลอบสังหารผู้นำนาซี การสู้รบอันยาวนานตลอด 50 วันในยุทธภูมิเคิร์สก์มีรถถังเข้าร่วมรบถึง 12,000 คัน และมีทหารของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมรบถึง 1,500,000 นาย ทำให้ฝ่ายเยอรมันมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตและสูญหายราว 200,000 คน ฝ่ายสหภาพโซเวียตมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตและสูญหายราว 800,000 คน ยุทธการที่นอร์มังดี ปี 1944 ยุทธการที่นอร์มังดีมีชื่อรหัสว่าปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดเป็นการบุกยุโรปตะวันตกของฝ่ายสัมพันธมิตร ดินแดนที่ฝ่ายเยอรมันเข้ายึดครองในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่ 2 ปฏิบัติการสำคัญเกิดขึ้นในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อของวันดีเดย์ โดยมีทหารฝ่ายสัมพันธมิตรกว่า 160,000 นาย เดินทางข้ามช่องแคบอังกฤษเป็นระยะทางกว่า 50 ไมล์และยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศส ด้วยเรือรบ 1,200 ลำ เรือยกพลขึ้นบกกว่า 5,000 ลำ รถถัง 3,000 คัน พร้อมการโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินกว่า 12,000 ลำ โดยมีเป้าหมายเพื่อยึดคืนและปลดแอกประเทศฝรั่งเศส รวมถึงประเทศน้อยใหญ่ในยุโรปจากการควบคุมของฝ่ายนาซีเยอรมัน นับตั้งแต่ปี 1939 เป็นต้นมา ฝ่ายอักษะประกอบไปด้วยเยอรมนีและอิตาลี ฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยอังกฤษ แคนาดา และสหรัฐอเมริกา นับตั้งแต่เยอรมนีเข้ายึดครองยุโรปตะวันตกได้อย่างเบ็ดเสร็จในปี 1941 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้สั่งให้มีการสร้างป้อมปราการที่ชายฝั่งแอตแลนติกด้วยความยาวกว่า 5,000 กิโลเมตร ตั้งแต่ชายแดนสเปน ฝรั่งเศส ไปจนถึงประเทศนอร์เวย์ และได้เรียกมันว่ากำแพงแอตแลนติก เพื่อป้องกันการบุกจากทางทะเลของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ประกอบไปด้วยหลุมบังเกอร์ ป้อมปืนต่อต้านเรือและอากาศยาน ทั้งยังมีลวดหนามและสิ่งกีดขวางตามแนวชายหาด ซึ่งถือได้ว่าเป็นแนวปราการที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปี 1942 มีการยกพลขึ้นบกบุกฝ่ายเยอรมันครั้งแรกที่หาดดีเยบชายฝั่งของฝรั่งเศส โดยกองทัพอังกฤษและแคนาดา ปฏิบัติการในครั้งนั้นทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องสูญเสียทหารอังกฤษและแคนาดาไปกว่า 3,000 นาย จากการเผชิญหน้ากับการตอบโต้ที่เฉียบขาดและรุนแรงของป้อมปราการที่น่ากลัวที่สุดในโลกณขณะนั้น กำแพงแอตแลนติก สร้างความหนักอึ้งให้กับวินสตันเชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีอังกฤษเป็นอย่างมาก ที่กำลังพยายามคิดหาวิธีการ เพื่อเอาชนะป้อมปราการที่แข็งแกร่งนี้ให้จงได้ โดยมีเป้าหมายที่จะนำฝ่ายสัมพันธมิตรบุกไปยึดฝรั่งเศสคืนจากฝ่ายเยอรมันอีกครั้ง และเข้าปลดแอกประเทศต่างๆในยุโรปตะวันตกออกจากการยึดครองของอดอล์ฟฮิตเลอร์ ปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดถูกวางแผนขึ้นอย่างเป็นความลับชั้นสุดยอดระหว่างอังกฤษและอเมริกา แต่การคาดการณ์ล่วงหน้าของอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่เชื่อว่าอังกฤษจะบุกกำแพงแอตแลนติกอีกครั้ง ณ บริเวณที่มีระยะการเดินทางสั้นที่สุดของช่องแคบอังกฤษ จึงทำให้มีการเตรียมพร้อมกองกำลังป้องกันที่แนวปราการอย่างแน่นหนาที่สุดเอาไว้ นายพลเออร์วิน รอมเมลถูกเรียกให้มาประจำการ และเข้าบัญชาการกองทัพที่ชายฝั่งแอตแลนติก เขาได้สั่งให้มีการสร้างป้อมปราการและสิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้นอีกตลอดแนวชายฝั่ง ในขณะที่เครื่องบินสอดแนมของฝ่ายสัมพันธมิตรก็สามารถบินเก็บภาพถ่ายแนวป้องกันใหม่นี้ได้ทำให้กองบัญชาการของปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดล่วงรู้รายละเอียดบนแนวกำแพงของฝ่ายเยอรมัน จึงได้เพิ่มปฏิบัติการพิเศษเข้าไป เพื่อจะสามารถจัดการและรับมือกับอุปสรรคต่างๆ ได้บนชายหาดของฝรั่งเศส รถถังหน้าตาประหลาดจำนวนมากถูกผลิตขึ้น โดยผลงานของเพอร์ซี่โฮบาร์ตวิศวกรและนักออกแบบรถถังของกองทัพอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นรถถังพ่นไฟ รถถังติดใบพัดที่แล่นบนน้ำได้ รถถังที่มีล้อขนาดใหญ่เอาไว้ปีนป่าย หรือแม้กระทั่งรถถังเป่าลมยางที่ออกแบบสร้างมาเพื่อเป็นเป้าหลอกให้ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียทั้งกระสุนและเวลาในการโจมตี ดังนั้นโลกจึงจะได้เห็นมิติใหม่ของการทำสงครามที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยม ไอเดียสุดพิลึกพิลั่นเคียงคู่ไปกับเทคโนโลยีสุดล้ำ ความรุนแรง และความน่ากลัวของอาวุธพิฆาตจำนวนมาก อย่างที่ไม่เคยพบเห็นบนโลกนี้มาก่อน วันที่ 5 มิถุนายน ปี 1944 ก่อนวันดีเดย์ หน่วยข่าวกรองเยอรมัน ยืนยันการยกพลขึ้นบกของฝ่ายสัมพันธมิตรว่าจะมีขึ้นที่ชายหาดเมืองกาแล ภายหลังจากที่ฝูงบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มเปิดปฏิบัติการด้วยการบุกเข้าน่านฟ้าทางตอนเหนือของฝรั่งเศส และได้ระดมทิ้งระเบิดทำลายคลังอาวุธ คลังเสบียง คลังเก็บน้ำมัน เส้นทางรถไฟและเส้นทางลำเลียงของฝ่ายเยอรมันได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากทำให้เกิดความมั่นใจว่ากองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรจะทำการยกพลขึ้นบกที่ชายหาดกาแล จึงได้ทำการเตรียมพร้อมและระดมกำลังป้องกันเอาไว้เต็มอัตราศึก เพียงเวลาไม่นานกองเรือของฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังแล่นเข้าใกล้หาดกาแลเข้ามาทุกขณะ ก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับฝ่ายเยอรมัน ด้วยการหันหัวเรือเลี้ยวขวาหนีออกไปจากเป้าหมายเดิม โดยเปลี่ยนเส้นทางลงไปทางทิศใต้ของหาดกาแล กองทัพเรือนี้ไม่เพียงแต่จะหลอกให้ฝ่ายเยอรมันหลงเข้าใจผิด แต่ก็ยังหลอกบรรดาทหารฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยกันเอง เพื่อป้องกันความลับรั่วไหลไปสู่ข่าวกรองเยอรมัน และในค่ำคืนก่อนวันดีเดย์ทหารพลร่มของฝ่ายสัมพันธมิตรกว่า 20,000 นาย ขึ้นเครื่องบินลำเลียง บินเข้าสู่ชายแดนน่านฟ้าของประเทศฝรั่งเศส พวกเขาถูกปล่อยตัวลงบนทุ่งหญ้าโล่งกว้างที่อยู่หลังแนวป้องกันของฝ่ายเยอรมัน เพื่อสกัดการเข้าตอบโต้ แล้วไปรวมกับกองกำลังที่ยกพลขึ้นบกมา เช้าตรู่ของวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 กองเรือขนาดมหึมากว่า 6,500 ลำ ปรากฏตัวขึ้นนอกชายฝั่งนอร์มังดี ประกอบไปด้วยทหารฝ่ายสัมพันธมิตรกว่า 160,000 นาย บนเรือลำเลียงกว่า 4,000 ลำ รถถัง 3,000 คัน และเครื่องบินกว่า 12,000 ลำ เพื่อเตรียมยกพลขึ้นบกที่ชายหาดทั้ง 5 แห่งในเมืองนอร์มังดี ซึ่งได้มีการตั้งชื่อหาดขึ้นใหม่ในพื้นที่ยกพลขึ้นบกสำหรับใช้ในปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ด นั่นก็คือ หาดยูทาห์และหาดโอมาฮาพื้นที่ยกพลขึ้นบกของกองกำลังสหรัฐ หาดจูโน่พื้นที่ยกพลขึ้นบกของกองกำลังแคนาดา หาดโกและหาดสวอตเป็นพื้นที่ยกพลขึ้นบกของกองกำลังอังกฤษ บัญชาการทัพสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตรโดยจอมพลดไวท์ไอเซนฮาว และบัญชาการปฏิบัติการบุกโดยนายพลเบอร์นาร์ดมอนโกเมอรี เวลา 6:30 น.กองกำลังของสหรัฐได้เดินทางมาถึงเป็นหน่วยแรกที่หาดยูทาห์ โดยพบว่ามีกองกำลังป้องกันของฝ่ายเยอรมันเพียงเล็กน้อยประมาณ 100 นายทำให้กองกำลังของทหารอเมริกันสามารถยกพลขึ้นบกได้โดยง่ายแต่ก็สูญเสียทหารไปถึง 197 นาย ที่หาดโอมาฮาในเวลาไล่เลี่ยกัน กองทัพทหารอเมริกันก็ต้องพบกับการต้านทานที่แข็งแกร่งเมื่อทหารเยอรมันมากถึง 7,800 นายตรึงกำลังอยู่บนกำแพงแอตแลนติกพร้อมบังเกอร์ปืนใหญ่ 8 แห่งและป้อมปืนกล 85 แห่ง ทหารราบอเมริกันกว่า 43,250 นายยกพลขึ้นบกท่ามกลางห่ากระสุนและลูกระเบิดจากปืนใหญ่ ทหารอเมริกันหลายคนที่ยังคงติดอยู่ในทะเลกลายเป็นเป้านิ่งให้ฝ่ายเยอรมันระดมยิงล้มตายดุจใบไม้ร่วงร่างของทหารทั้งที่เสียชีวิตและบาดเจ็บนอนเกลื่อนกลาดทั้งบนชายหาดและในทะเล การต่อสู้ท่ามกลางความล้มเหลวของภารกิจทำให้มีทหารอเมริกันเสียชีวิตและบาดเจ็บไปกว่า 5,000 นายฝ่ายเยอรมันสูญเสียทหารไปราว 1,200 นาย กองทัพอังกฤษพร้อมทหารราบ 28,000 นายและรถถังจำนวน 223 คันสามารถยกพลขึ้นบกได้สำเร็จในเวลา 7:25 น.ที่หาดสวอตแต่ก็ต้องสูญเสียทหารไปราว 680 นาย ที่หาดโกยานลำเลียงของกองทัพอังกฤษยกพลขึ้นบกได้ในเวลา 7:30 น.แต่ก็ต้องสูญเสียกำลังพลไป 350 นาย ที่หาดจูโน่กองกำลังแคนาดายกพลขึ้นบกได้ในเวลา 7:49 น.แต่ก็ต้องสูญเสียกำลังพลไป 340 นาย จนกระทั่งถึงเวลาบ่าย 3ของวันดีเดย์ฝ่ายสัมพันธมิตรก็ยกพลขึ้นบกได้ทั้งหมดพร้อมเครื่องจักรกลยุทโธปกรณ์และทำการยึดหาดที่นอร์มังดีได้สำเร็จในที่สุดแต่พวกเขาก็ต้องสูญเสียทหารไปมากถึง 10,000 นาย หลังการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี ทางฝั่งตะวันตกทหารกองกำลังสหรัฐภายใต้การนำของนายพลไอเซนฮาวเข้ายึดเมืองอีซิกนีและขับไล่ทหารเยอรมันออกไปได้ กองกำลังอเมริกันจากหาดโอมาฮาและหาดยูทาห์กลับมารวมทัพกันก่อนจะเคลื่อนพลต่อเพื่อเข้ายึดเมืองแชร์บุกได้สำเร็จ ในขณะที่ทางฝั่งตะวันออกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ประกอบไปด้วยทหารอังกฤษและแคนาดาบัญชาการโดยนายพลมอนโกเมอรีเคลื่อนพลมาถึงเมืองกองเมืองสำคัญที่เป็นศูนย์รวมเส้นทางคมนาคมซึ่งสามารถเคลื่อนพลไปได้ในหลายทิศทางก็ต้องเจอกับกองกำลังยานเกราะจากฝ่ายเยอรมันและต้องใช้เวลาต่อสู้กับกองทัพรถถังอันทรงพลังยาวนานถึง7 สัปดาห์หลังจากการยกพลขึ้นบกในวันดีเดย์ เครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรระดมทิ้งระเบิดลงสู่เมืองกองและตึกรามบ้านเรือนประชาชนที่รถถังแพนเซอร์ของฝ่ายเยอรมันซ่อนตัวอยู่ พลเรือนชาวฝรั่งเศสหลายพันคนติดอยู่ในแนวรบถูกสังหารเสียชีวิตและบ้านเรือนทุกหลังถูกทำลายราบเป็นหน้ากลอง นายพลโอมาแบรดลีย์นำทัพสหรัฐในปฏิบัติการคอบรารุกเข้าฝรั่งเศสเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจกองทัพเยอรมันจากกองกำลังของอังกฤษและแคนาดาที่ยังคงไม่สามารถเข้ายึดเมืองกองได้ ด้วยการระดมทิ้งระเบิดทางอากาศอย่างแม่นยำจากเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรหลายพันลำและกองยานเกราะของอเมริกันที่บุกฝ่าวงล้อมบดขยี้แนวรบนอร์มังดีของเยอรมันจนล่าถอยและพังทลายลงไปในที่สุด เมื่อทหารเยอรมันเริ่มขาดแคลนเสบียง อาหาร เชื้อเพลิง และอะไหล่เครื่องจักรกลถูกตัดขาด เนื่องจากการระดมทิ้งระเบิดใส่เส้นทางขนส่งจำนวนมาก กองทัพของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เริ่มอ่อนกำลังลง และเมื่อเข้าสู่เดือนสิงหาคมปี 1944 กองทัพของฝ่ายเยอรมันก็ยอมจำนนพ่ายแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ฝ่ายเยอรมันมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตและสูญหายไปราว 200,000 คน และอีก 200,000 คนถูกจับเป็นเชลยศึก นายทหารระดับสูงและกำลังพลอีกกว่า 50,000 คนหลบหนีไปได้ ฝ่ายสัมพันธมิตรมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตและสูญหายไปราว 210,000 คน มีพลเรือนของฝรั่งเศสบาดเจ็บเสียชีวิตและสูญหายไปทั้งหมดราว 20,000 คน วันที่ 25 สิงหาคมปี 1944 ประเทศฝรั่งเศสก็ถูกปลดแอกจากการครอบครองของฝ่ายนาซีเยอรมัน 4 ปีหลังการพ่ายแพ้ที่สมรภูมิฝรั่งเศสนับตั้งแต่ปี 1941 ยุทธการที่นอร์มังดีประสบผลสำเร็จบนความสูญเสียของชีวิตทหารและพลเรือนทั้งสองฝ่ายรวมกันกว่าครึ่งล้านคน แต่ทว่าสงครามก็ยังคงดำเนินต่อไป และทั้งหมดนี้ครับก็คือสงครามรถถังและปฏิบัติการยกพลขึ้นบกสงครามโลกครั้งที่ 2 อันเป็นส่วนหนึ่งของหลากหลายเรื่องราวในมหาสงครามที่ Q-VOB ได้สืบเสาะเรื่องราวมาให้แฟนๆได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ยังมีเรื่องราวของสมรภูมิรบที่เป็นจุดเปลี่ยนอีกมากมายในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ Q-VOB จะกลับมานำเสนออีกในคลิปต่อๆไปอย่างแน่นอน อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับ หวังว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในคลิปนี้ จะช่วยเติมเต็มสาระความรู้ความบันเทิง ความตระหนักถึงผลร้าย และความสูญเสียมากมายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เพื่อให้ประชากรของโลกใบนี้ ยังคงดำรงอยู่ด้วยกันต่อไปโดยสันติวิธี แม้ว่าจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีกมากมายแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดปุ่ม Super Thanks และร่วมสมัครสมาชิก Q-VOB Club เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้รับชม Q-VOB เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ อยากให้ Q-VOB นำเสนอเรื่องอะไรอีกในคลิปต่อๆไป พิมพ์ขอกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ